ตู้เย็นเปลี่ยนบทบาทใหม่จากผู้ช่วยโค้ชเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลนักกีฬาเงียนที่พิกเตรียนนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่อย่างเป็นทางการในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์แห่งชาติเวียดนาม สองพันยี่สิบห้า เลกที่สอง โดยล่าสุดสโมสร แอล พี Bank นินบินได้ประกาศรายชื่อนักกีฬา สิบสี่ คนอย่างเป็นทางการ ซึ่งไม่มีชื่อของตู้เย็นในฐานะนักกีฬา แต่เธอจะเข้ารับบทบาทเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลนักกีฬาแทน ความคิดเห็นนี้บอกว่าจะเป็นอะไรก็เป็นไปแต่ลงแข่งไม่ได้ ตรวจเจอเป็นเพศชาย ทีมชาติเวียดนาม โดน เอฟ ไอ วี บี เล่นงานหนักแน่ เขารอเล่นงานย้อนหลังอยู่แล้ว ดูแลนักกีฬาทีมชาติตัวเองก็ถูกต้องแล้วครับ ดูว่าคนไหนเป็นชายเป็นหญิง และก็ดูตัวเองด้วย อีก สองสาม วันก็จะเปลี่ยนตำแหน่งใหม่เป็นคูลเลอร์ขวาทำหน้าที่หิ้วถังน้ำแข็งแทน ความจริงต้องโทษสมาคมของเวียดนามเห็นแก่ชัยชนะ จนทำให้ตู้เย็นต้องเสียผู้เสียคน นักกีฬาเบอร์หนึ่งของประเทศกลายเป็นเด็กเสิร์ฟน้ำข้างสนาม เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลนักกีฬาแต่เงินเดือนมากกว่านักกีฬาก็ยอมทำไปเถอะ พูดให้เพราะๆเจ้าหน้าที่ดูแลนักกีฬาทั่วๆไปก็คือเด็กยกน้ำ